ค่ะวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ รถชนนะคะ หลังจากที่ตัดไม้มานะคะกอดกอดกลับบ้านนะคะ หลังกลับบ้านนะคะ ก็มีเหตุการณ์นะคะ รถชนนะคะ
อะไร
ก็ชนมาตั้งแต่นู่นเลยนะคะ ก็ยังดีนะคะที่คนไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยให้ฟูจิกับปาล์มนะคะ แล้วก็ไอ้ควานมิกนะคะ ไปตัดกันเองสามคนนะคะ ก็หลังจากที่ตัดมาก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ
อย่าเบ้อย่าเบ้กล้องไอ้เด้อเพราะว่าคัดกันล่องตรงไหนล่ะตรงตรง ยกยกข้างหน้าให้หน่อย
เอาเลยเอาเลย พังหมดแล้วครับดึงมาด้วยด้วย
มัน
มันไม่ยังเรามีปัญหาหรอก
มันถือหมอน้ำ
มันถือหมอน้ำหรอกมันบ่ได้ถือหมอน้ำ
ติดน็อตนี่มันต้องเอากุญแจมาขัดนี่
เออพังแล้ว
มัดไว้
ตา
กูจะตัวนี้ดิ
โอ้ยมันเข้มมันเข้มไปหมดละ ไม่มัน
ดีแล้วคนมันเป็นยังน่ะ
ตัวมีหมดตก
หายังมามามัดไว้
โอ้หมอนั่งเครื่องเดียวอยู่พุ่น
ไม่นั่งอยู่
อันนี้ไอ้ตัวมี
เออ
คือเนาะ
ตาบ่ผมไม่นอกมาซื้อรถผมไม่นอก
ก็ได้บ่ ตาว่ายังวะอามิก
หมอน้ำหมอน้ำน้ำมันมี
เอาเอาอะ
ปืนไหนเนี่ยปืนฮะปืนไหน
ไม่เลยมาครั้งก็เดินเลย
โอ้น้ำเขาไม่ได้ครับ
อยู่ไหน
อยู่ต้องหัว
เฮ้ย
เรื่องมีคนตัวโต๊ะมือว่าข้าเล็กถุงไว้พี่
ไปสามคนผมไม่ได้ไปนะผมไปต่อเลยครับ
ไม่ได้มาแรง มาค่อยๆเองก็เข้าโค้งมานี่มาก็มาเบาๆเองมาไม่ถึงสี่สิบหรอกครับ
เองรับได้บ่
มันไม่ได้เลยว่าว่าไม่ได้หรอกเสานั้นมันก็ ไม่ใช่ว่าหักเลงไหมมันก็เหมือนกับมันหนักหนักไปทางซ้าย มันก็อันนี้ไปเลย
ไอ้รับในแบบจะเอามือไปรับในของเนี่ย
เขาเดียว
เสียบเดียวเสียบแป๊บเดียวมันก็ไป
เสียบไปเลยตั้งเงือบเงือบเสียบไปเลย
แต่น้ำแตก
แต่ร้องแต่เวลาเลี้ยวจะเลี้ยวมาได้
กินโลต้องไปเคลมเก็บนี่มันตานี่เล็กมันเป็นเล็ก
ต้องหาเลี้ยวมาทุกออกเลี้ยวรถ
บอก
รถไปว่าจะมันชนอยู่น้ำทางไงเลยนี่ ตกใจหมด
ไปมาไปมา
เฮ้ยกูเห็นเป็นจบกูเห็นเป็นเท่านั้นแล้วโอ้ยไปวะ มีหลายตัว โอ้ย
เออมีนะมีคุณนะกันมีคุณแล้ว
นี่นี่มาอยู่ที่ไหนนี่
ป้านุ่นเองป้านุ่นเท่าเลยหมดป้า
เออพูดดินี่พูดดิ
เออพูดน่ะ
ว่าแล้ว
คันว่าบ่มีต้นไม้ต้นนี้ก็บ่บ่แตกไปนี่
เออ
แห้งแห้ง
พุ่นสิไปพุ่นป้าหนาวพันนั่นแหละนี่
โอ้ยแต่เสามาแล้วคิดว่า
นี่แล้วเสานี่แล้วต้น
เสามาแล้วเสานั่น ค่อยขูดเสามาแล้ว
แล้วมันก็เป็นแค่ไอ้เชือกมัน แต่ว่ามันก็ถือ
หาหาแนวมางัดอันรอ
กลับไปบ้านก่อนไปบ้านไปไหนบ่นี่
บ่ได้หรอกบ่ได้บ่ได้
เออเรียวไปเรียวไป
พี่บอย
คัดแต่
เอาเล็กของเองน่ะเอามางัดนี่นะ
เขามาทุบออกยังงานงานเล็กเล็กใหม่เล็กเล็กงัดออกให้มัน
ก็แบบ
ลองเลี้ยวมึงเลี้ยวเลยเลี้ยวมึงทำ
ดีว่ามันถึงหัวหน้าเนาะ
แม่
มันคือน้ำหรอก
ถึงขานี้มันน้ำอยู่
ไม่เลี้ยวไปหรอก
เราบ่ได้อยู่พวกมันจะเทียน
เป็นเล็กเด้นี่มันเป็นยางนี่เป็นเล็กเด้นี่
นี่ก็นี่เลย เคยรับได้แล้วคอยที่เดียวรับ
เออรับได้ทีเดียวแป๊บเดียวอะไรพี่เสียดเดียว
น้อยเดียวดอกมันก็ไป
เอาก่อนมาทุบๆออกเลย
เอายาลง
เรื่องยาใช้ขนาดไหน ร้านไหนเข้มร้านไหนบริษัท
บริษัทเขาแล้วบริษัทเขาประกันประกัน
ตู้ทำมาดิ
ทำแล้วแม่บ้านพุ่นแล้ว
กันชั้นหนึ่งหรือกันชั้นยัง
ไง
ชั้นหนึ่งเราอยู่แล้วเราก็ต้องพูดเนาะ
เออ มาได้ปีหนึ่งสองปีบ้า
สองแล้ว
ไปร้านไหนก็บอกลากไว้ร้านร้านนั้น
สองแล้วครับ
เออชั้นหนึ่งอยู่แล้วครับว่าแล้วงวดซื้อแล้วงวดล่ะ
ถ้ารถซื้อเงินสดแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดแม่น แต่ว่าสิโตบ่โตบ่ฮู้แล้วโตบ่มีปัญหาแล้ว เอาตั้งเตี้ยมาให้ลากมึงเคลียร์ให้งานมาลาก
เดี๋ยวทงเพชรมาลากไหม โอ้เด้อทักทายกันตั้งแต่อยู่ยังแบบวันนี้กับร้านเราด้วยเลยผมตัดผมเขากินกาแฟอยู่มันมารับได้อยู่บายเถอะซื้อร้านกาแฟอยู่
มันเป็นข้างนี้มันเป็นเราตีก่อน
กาแฟบนลิฟต์บ่
โอ้มันมันโอ้
หักล่อไปทั้งพุ่นแล้วไปทุบเอา
รู้เศร้าเสือเด้อ
หักล่อไปทั้งพุ่นแล้วก็ค่อยเอามือไปทุบเอาเนี่ย
ก็ จะนำรถกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเอารถไถลากนะคะ
รถมันเล่นไม่ดีเนาะมันเลี้ยวเข้ามาได้ยังไงวะ
ฮะมันรับแล้วผม ฮะ ก็ไปไปขับรถนั่นแหละ
ดีครับคนไม่เป็นไรครับผม คิดว่า ชนอยู่ที่ทางใหญ่นะครับตกใจหมดเลยครับผม
ถ่ายภาพนี่เอาไว้ประกันเขาดูหน่อย
ให้แม่เขามาดูแม่เขาไม่รู้เขาทำประกันอะไรนี่
ติดต่อที่ประกันเลย เขาจะเคลมให้
ถ่ายรูปไง
เฮ้ยเป็นไทยตรงนี้สิเป็นไทย
นั่งบอกนี่ เยอะครับ
แม่ต้องเอาน้ำกันที่รถน้ำกัน
ก็ไว้ก็เห็นเหมือนกันเมื่อวานแต่ไว้ลีลงลีลงเนาะ
เนี่ยโมไม่อุทาหรณ์เลยเนี่ยเอาแล้วโมไม่บักกะลวแต่เอาคันโมไม่ตะเกียตะกว้างนึงนะ
เป็นยังเนาะ
เกียตะเกียเต้ดังเลยคือ
ใหม่ยาวๆเล็กยาวๆเนาะ งัดออกเลย
เล็กในรถเตหมดหมดแค่นี้บ่
รถบางเล็กมันสั่นแล้วมันบ่มีแห้งกัน
ก็เลขของเรา
เนาะไหนอยู่
เล็กบาง
มันยาวกว่านี้มันมันแข็งดอกเล็กนี่
รถรถไถท่านไปรถไถ
ไปเลยงัดตัวนี้ออกก็เล่นได้สบาย
เออจะทำขึ้นโค่นมาเลยโค่นหน่อยก็ได้
นี่นะเฮ้ยมันลงยังลงได้
เออมันลงมันแห้งมันลงแห้งเนี่ยลงก็แล้วมันขึ้นมาเลยมันมีแห้งเลยมันลงแห้งหมด
ล้มเนี่ยขึ้นไปเลย
ไม่ยากดอก
ไปเป็นหมู่กันนะเข้าไปอยู่รถถอยหลังกันเขาเดียว อะไรอะไรอยู่อะไรอยู่
จะมามันถูเด้
คิดดูตรงนั้นก็เขาเออน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว
นี่บ่
เอาใส่เอากัน
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไม่ได้
จะคันแห้งมันไปได้อยู่ดอกกันไปได้อยู่ ค่อยเลี้ยว
มันเลี้ยวบ่ได้เด้เลี้ยวแห้งบ่ได้
เออนั่นแหละค่อยเลี้ยวเอา
งัดเฉยๆวะ เลี้ยวยาวๆเรางัด
เอ๊ะรถคือเอาออกไกลๆเลยรถแม่
ถอยถอย
เลี้ยวแห้งบ่ได้ดอก
ถอยยาวไปเลย แกถอยยาวไปเลย ถอยก่อน เออถอยก่อนเออตั้งท่าก่อนเออ หารถคนหลายเป็นนี่ต้องญาติติด
คนรถก็ไปลอยให้เนอะ
หาไปเลยหอนนี้เลย
ลงมาเทินเนี่ยคันคันแดงลงมาเทิน ไม่เทิน เอาเอากันจะได้ไว้กิน
ค่ะก็ขอขอบคุณ ควานช้างทุกท่านนะคะที่มาช่วยกันดูนะคะ
นี่นี่นี่โมปุ๊บ
งานหนักงานหนัก
ก็ คนก็ปลอดภัยดีนะคะ
เสียไว้ไปทางไหนไปตันยาตี โอ้ยเอาอีกแล้ว
ครับ ตอนนี้รถก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม เอาเราให้แม่นุชโทรถามแม่นุชแล้วนะครับแม่นุชบอกว่า ไม่ได้ต่อประกันแล้วนะครับเพราะว่าแม่นุชบอกว่ารถไม่ได้เดินทางไปไกลนะครับ ก็ลองต้องไป อ่า ซ่อมเองนะครับผม ตอนนี้กำลังถอดไฟออกนะครับที่แตกนะครับ ให้ขับได้ก่อนนะครับผม ดีนะครับที่ ควานช้างไม่เป็นอะไรนะครับผม ก็ให้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้นะครับอยากให้จำเป็นอุทาหรณ์นะครับผมต้องระมัดระวังเนาะ
ค่ะ
การขับรถขับลาครับ ดีแล้วคุณพ่อตกใจนะครับล้างรถสิบล้ออยู่ครับผม เห็นแต่ฟูจิขับรถออกมาบอกครับว่ารถชนนะครับนึกว่าชนอยู่ที่ แถวถนนใหญ่ถนนอะไรนะครับผม ไปตัดไม้มาให้ช้างนะครับ ขากลับมาตรงวงเวียนพระครูประกรรมนะครับ น้องปาล์มเป็นคนขับนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะ เป็นการหลับในนะครับ ก็ แต่ก็คนก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็นัดช่างแล้วครับจะเอาไปเข้าอู่พรุ่งนี้ครับผม ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสู้ๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ